อ่าเริ่มเริ่มเลยนะคะ
อ่ะเริ่มครับพี่ก้องขาอ่ะเริ่มครับไปครับพี่ก้อง
อ่ะวันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคู่กัน
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้น เพราะว่าได้กลับมา on stage แล้วแล้วก็ต้องมามีโชว์เต้นด้วยครับ
อ่า
ซึ่งเราอาจจะใช้เวลาซ้อมอาจจะไม่นานใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็
อันนี้เป็นครั้งแรกเลยป่ะที่เป็นอีเวนต์จริงจังหลังจากโควิดเลย
ใช่ที่กลับมาครับผมครั้งแรกครับ
ซ้อมด้วยกันนานไหมคะโชว์นี้
โอ้ย
ประมาณช่วงช่วง
ช่วงบ่ายวันนี้
เที่ยงเที่ยงถึงบ่าย
เอา
ก่อนก่อนก่อนโชว์นะครับ
เรื่องเร็วเหรอ
ใช่
ครับผม
ทำได้ดีไหมคะเมื่อกี้ ทำออกมาได้
ก็ ก็มีผิดนิดนิดหน่อย
เออไม่รู้ตัวเอง
ทำไมเหมือนขยี้จังเลยครับ
ผิดนิดหน่อยครับ
เป็นไงครับบรรยากาศล้างราจากการออกอีเวนต์ไปนานความรู้สึกของเรา
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากครับ
เพราะว่าวันนี้ก็มีแบบ ผู้ใหญ่มานั่งดูด้วย
ใช่ครับผม
แล้วเราก็ต้องแบบ ต้องเต้นอะไรหลายๆอย่างมันก็ยากด้วยครับ
อ่าใช่
เออ
จริงๆช่วงนี้สองคนไม่ได้เจอกันนานนี่ฮะหรือว่าเพราะว่าต่างคนต่างต่างทำงานอะไร
อ๋อช่วงนี้ถ่ายซีรีส์อยู่ครับผม ช่วงนี้ก็จะมีคิวถ่ายช่วงประมาณพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
อืม
ครับ
ก็แล้วแต่เป็น week ครับผม
อืม
อย่างตอนนี้งานคู่เป็นยังไงบ้างครับผมที่ติดต่อเข้ามาหลัง ได้เปิดรับได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืมก็จะมีพวกยังมีพวกไลฟ์อยู่ใช่ไหมแต่ว่าเรื่องงานอื่นเราก็ไม่ค่อยแน่ใจต้องถามผู้จัดการครับ
ใช่ครับ ครับ
อืม
<laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะคือก่อนหน้าเนี้ยมันมีมันมีคนเขียนแฉเรื่องแบบพฤติกรรมของพระเอกซีรีส์วายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
อ่า
อืม
เราพอจะได้อ่านบ้างไหมว่าแบบมีการแบบ แยกห้องแต่งตัวกันมีทะเลาะกันอะไรแบบนี้ใน
อืม
อ๋อ
กอง
ได้อ่านมาเหมือนกันครับผม
มีการเชื่อมโยงมาถึงคู่เราค่ะว่าเป็นคู่เราเนาะ
คิดว่าไงครับ
ยังไง ยังไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันก็แล้วแต่
เอา
เอา
อ้าวเอายังไงก็ลูก
ไม่ไม่แล้วสถานการณ์ในกองมันเป็นยังไงตอนที่ไปถ่ายซีรีส์กัน
เออเป็นไงบ้าง
ก็
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ก็ปกตินะครับผม
ครับ
อืม
อืม
ก็ คือ ธารไทป์เนี่ย ช่วงนี้จะเป็นถ่ายโลคอนโดบ่อยๆครับผมก็จะแบบเอาจริงคือเข้าซีนกับทุกซีน
อืม
เราก็เลยไม่ค่อยมีเวลาแบบทำอะไรเท่าไหร่ก็คือเหมือนเวลาพอพอเราเสร็จหนึ่งซีนปุ๊บเราก็ต้องเข้าห้องมาแต่งตัวเพื่อแต่งตัวอันใหม่ปุ๊บแล้วก็ต้องมาเขาเรียกว่าอะไรนะต้องมาอ่านบทเลย
ใช่
อ่า
แล้วก็ทำอารมณ์พี่เมย์เขาก็จะมาบีบตรงนั้นเลยครับ
อ่า
ว่าแบบเอ้ยต้องแบบธารไทป์เนี่ยต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีการแยกห้องแต่งหน้ากันจริงไหมคะ
อ่า
โอ้โหห้องเล็กก็ตึง
อ่า
แล้วช่างมีคู่เดียวจะแยกห้องยังไงทุกคน
อ่า
ก็คือยังยังอยู่ยังแต่งหน้าด้วยกันยังกินใช้
กับ
อ๋อใช่ครับผม
ชีวิตอะไร
ครับ
เออ
กับ
โหแต่เรื่องกินข้าวนี่อาจจะมีบางครั้งที่แยกกัน
อ่า
เพราะว่าบางทีแบบเหมือนน้องกัฟถ่ายอยู่แล้วผมพักก่อนผมก็ไปพักหรือว่าตอนที่ผมถ่ายอยู่เนี่ยน้องพักน้องกัฟพักก่อนก็ไปกินข้าวเพราะมันหิว
อ่า
อย่างพอ
แสดงว่าก็ก็ยังรักกันดีอยู่
ครับ
happy ครับผม
งงมาเพราะข่าวมาเขียนแบบว่าเส้นละเอียดเหมือนเป็นคนในกองเลยอ่ะ
โยงมาหาเราเลย
อืม
อืมอันนี้ไม่รู้เหมือนกันกองไหน
อืม
<laughs>
กับงงไหมเขาเขียนเส้นละเอียดเลย
ก็ก็งงครับเพราะว่ามันก็เราก็เหมือนเดิมด้วยครับ
เออ
อย่าง
อืม
มีคนมาถามบ้างไหมคะว่าเป็นเราหรือเปล่า
เราสอง
โอ้ยมีมีทักมาทักมาเยอะเหมือนกันครับแต่ผมรู้สึกว่าเอาไม่ใช่เราแล้วทำไงอะ
คนใกล้ตัว อืมอืม
อย่างอย่างเส้นเรื่องเนี่ยพอมันโยงมาที่คู่เราใช่ไหมฮะแล้วคนก็จะมองว่าอย่างเขาเขาเรียกว่าตัวพระเอกเนาะที่มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปอะไรเงี้ยอย่างตัวมิวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันเป็นอย่างนั้นไหมอะไรเงี้ยสำหรับเรา
อืมครับผม ผมรู้สึกว่าผมไม่ค่อยได้ใส่ใจเท่าไหร่กับเรื่องนี้ เพราะว่าเอาจริงๆช่วงเนี้ยงานมันค่อนข้างจะ tight แบบ tight มากๆทั้งเรื่องเรียนด้วยแล้วก็เรื่องงานอีเวนต์ต่างๆแล้วก็มีเรื่องงานเพลงที่กำลังจะปล่อยด้วยครับมันทำให้เหมือนเรารู้สึกว่าไม่ได้มีเวลาไปคิดกับเรื่องนั้นเยอะ
จ้ะ มันดูทำให้เรากดดันเลยไม่ถึงกับกดดันเลยในการทำเส้นไม่ไม่กระทบอะไรเราเลยใช่ไหม
ไม่ครับ ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่
เออที่กราฟนะฮะ
ของผม
ข่าวมันเยอะเชื่อมโยงมาถึงเราเนาะ
ของผมไม่ค่อยจะโดนแบบทักมาถามอะไรเยอะเท่าไหร่เพราะว่าในตัวเนื้อข่าวเขาระบุว่าเป็นพระเอก
อืม
ตัวเราก็เลยแบบ ไม่ค่อยอะไร <laughs> ไม่ค่อยได้
นางเอก
ก็เลย
ยุ่งไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรไม่
นางเอกนางเอก
เลยลอยเลยลอยตัวอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ค่อยได้ยุ่งอะไรกับเรื่องนี้ ใช่ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรกับเรื่องนี้เท่าไหร่ไม่ค่อยได้ใส่ใจด้วยครับ
ครับผม
หลังๆเริ่มมีคนบอกว่าเฮ้ยเราไม่ค่อยลงคู่กันไม่ค่อยแบบมี
เออ
moment หวานๆเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลย
คนเริ่มจับแล้วว่า
อืม
อืมตรงนี้ด้วย
เออเราอาจจะมีปัญหากันจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากให้ทุกคนเนี่ยไปติดตามในซีรีส์
<laughs>
เพราะว่ามันจะมีซีนที่แบบเด็ดๆเยอะมากก็จะ
ใช่
อืมขายของ
มีความกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรอย่างงี้ไงเราก็เลยแบบ
ไม่กุ๊กกิ๊กไม่กุ๊กกิ๊ก
อ่
กุ๊กกิ๊กออก
ในซีรีส์ไม่กุ๊กกิ๊กบอก
า ยังไง
แง่
เลย
ยังไงฮะ
ก็ตัวเองไม่ได้ทำอะไรนี่
บอกเลยว่า
อ้าวตัวเองไม่
ตัวเอง
แซบครับ
ทำอะไร
เรียกว่า
ไม่
ซีรีส์
ตัวเอง
กุ๊กกิ๊ก
สิบแปดบวกนะ
เออกุ๊กกิ๊กจะตาย
แน่นอน <laughs>
แต่ตัวเราเรามองว่าทุกวันนี้เราพยายามห่างกันมากขึ้นไหมอะคะมีความห่างกันมากขึ้นบ้างไหม
พยายามอะไร อะไรครับ
ตัวเราห่าง
ค่ะ
ตัวตัวเรา
กันเองไหม
อ๋อห่างห่างกันเองไหมเหรอผมรู้สึกว่า เหมือนแต่ละคนน่ะมีหน้าที่การงานที่ต้องรับผิดชอบมากขึ้นครับแล้วก็เราเราสองคนเขาเรียกว่ายังไงนะเหมือนเป็นเป็นคู่ที่อาจจะต้องไม่ต้องทำความเข้าใจกันเยอะแล้วเพราะว่าเหมือนเราผ่านอะไรกันมาด้วยเยอะทำให้แบบเรื่องการทำงานเนี้ยเราคุยกันนิดเดียวรู้เรื่องแล้ว
อืม
ใช่
รู้สึกไง
ปรับตัว
กลัวกลัวปัญหามันจะบานปลายไปไกลไหมครับ
บ้างที่
บานปลายยังไม่รู้มันบานปลายยังไงอะ
เหมือนว่าคุณเขาไม่เชื่อแล้วเขาหาว่าคู่เรามีปัญหาแน่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออันนี้คือนี่แล้วแต่เขาคิดเลยเพราะว่าผมควบคุมบังคับใครก็ไม่ได้ว่าเวลาจะคิดยังไง
ถ้าพูดถึงดาราซีรีส์ก็เราก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่มีดราม่าเกิดขึ้นบ่อยตรงนี้อยากจะพูดอะไรบ้างไหมคะ
อย่าบอกว่าชินแล้วครับ
รับมือกับมันยังไงคะแบบทั้งสองคนเลย
รับมือ
อยากอยากให้เสพข่าวแบบมีสติมากกว่าครับผม
การรับมือ อืมครับผม
อืม
ก็ส่วนวิธีการรับมือของผมว่าทั้งผมและกัฟเนี่ยรู้สึกว่า เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ใช่
แล้วก็เรื่องเรื่องข่าวดราม่าเนี่ยเรารู้สึกว่าถ้าเราเอามาเก็บมาคิดแล้วมาเครียดเองอะมันอาจจะแบบกระทบต่อเราด้วยกระทบต่อแฟนคลับคนรอบข้างเราที่รักเราเรารู้สึกว่าเรา let it go ไปแล้วก็เราแบบ keep on กับการการทำงานดีกว่าครับผม
แต่แต่ข่าวข่าวมันโยงไปไกลเหมือนว่าเราสองคนไม่มีปัญหากันหรอกแต่คนใกล้ตัวทำให้เราสองคนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อยาก เห็นคนดูแลคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ไม่รู้
เอออะไรประมาณเนี้ย
อืม
วันนี้ผมอันนี้ผมไม่รู้เรื่องนี้เหมือนกัน
เหมือนกันครับ
เราเราเราซีเรียสกังวลไหมฮะถ้าข่าวมันโยงไปไกลแล้วว่านอกจากตัวเราสองคนแล้วยังมีคนรอบข้างด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย
นี่นี่ยังไงนะครับขอขอมาอีกรอบนึงเลยนะ
หมายถึงว่าเราเราซีเรียสเรากังวลไหมฮะว่าข่าวมันข่าวมันไม่ใช่เพราะเราสองคนแล้วมันโยงไปยังคนรอบข้างเราแล้วว่าเป็นตัวที่ทำให้เราสองคนมีปัญหากันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อซีเรียส อืมอันนี้ผมผมรู้สึกว่า ไอไอเรื่องพวกเนี้ยเรา <laughs> มันเหมือนขิงหรือเปล่า
ทำไม
มันมันเหมือนพอเรามีคนจับตามองเยอะขึ้น
อืม
ทำให้มีคนวิพากษ์มีคนที่สามารถวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยได้เยอะมากขึ้นครับเราไม่สามารถควบคุมทุกคนได้หรอก
อืม
พระพุทธเจ้ายังบอกเลยห้ามคนนินทาไม่ได้
อืม
ใช่ไหม
สาธุ
สาธุ
อ่ะ
เราก็ไม่รู้จะทำไง
อัปเดตซีรีส์จ้ะเหลือสองนาทีจ้ะหมดเวลาแล้วจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวไม่ได้
แล้วก็จะหมดเวลาแล้วจ้ะ
แต่ก็ยืนยันนะว่าเรา
เนี่ยพูดเยอะอีกแล้ว
ยืนยันนะว่าเราไม่มีปัญหาแน่นอน
ไม่ยืนยันว่าเรา
ยืนยัน
love love กันเหมือนเดิม
ผมผมพูดเยอะอีกแล้ว
พูดอีกสักทีว่าว่ารักกันอยู่เหมือน
ไม่
เออ
เดิม
แตกคอ
รักกัน
เหมือนเดิมครับปกติครับผม
เออ
รักกันใช่ไหมครับ
รักครับผม
เออ
หยิกขารักกันใช่ไหมครับ
ไม่ทะเลาะ ไม่ทะเลาะกันไม่ทะเลาะกัน
อ่า
อ่ะ
ซีรีส์
อ่ะซีรีส์ซีรีส์
ซีรีส์ตอนนี้แม่เห็นบอกว่าใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว
ไปถึงไหนแล้วใกล้จะได้ดูแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ไม่ใกล้แล้ว <laughs> ตอนนี้ประมาณถ่ายได้ประมาณครึ่งครึ่งทางแล้ว
เหมือนประมาณเท่าไหร่ ประมาณครึ่งหนึ่งประมาณครึ่งหนึ่งครับผม
มีอุปสรรคอะไรไหมคะในต้องถ่ายในยุคโควิดแบบนี้อะไรเงี้ยมีอุปสรรคหรือว่ายังไงบ้าง
ใช่
อื
หรือว่ามันลื่นๆปกติ
ม
ก็ก็จะมีการที่เราต้องระมัดระวังตัวมากขึ้นในการแต่ต้องตัวกันอะไรพวกนี้ก็อาจจะต้องแบบทำความสะอาดให้มันมากขึ้นครับ ไม่ใช่หมายถึงว่าก็เรื่องโควิดเรื่องโควิด
เออ
เราต้องแบบอาใช้เจลล้างมือมากขึ้นอะไรพวกนี้ครับ
อ่า
love scene ทำยังไงล่ะคะ
แต่อินเหรอ
ข้อยกเว้น
ต้องเป็นระยะยังไงหรือมันมันเว้นได้ไหมหรือมันยังไงคะ
<laughs> ก็ชื่อก็บอก love scene
เราจะไม่โดนจับใช่ไหม ก็รอติดตามครับผม
<laughs> ก็อย่างที่บอกเลยครับแซบครับ
หนักหนักกว่าเรื่องหนักหนัก
แสดงว่ามันดุดันกว่าซีซั่นแรก
หนักกว่าซีซั่นแรก
ปวดหัว
ก็
ก็เจ็ดปีผ่านไปมึง
มันมันโตขึ้นอ่ะเนาะ
อืมอะไรมันก็โตขึ้นใช่ไหม
เอออันนั้นก็สุดๆแล้วนะ
อะไรโตครับ
หมายถึงว่าเอานิสัยชีวิต
อ๋อ
ใช่นิสัยใจคอ
เออ
ใช่ใช่
ก็จะโตขึ้น
เออ
แล้วก็อาจจะมีแบบ ที่อื่น
อะไรอ่ะ
มีที่อื่นด้วยเหรอเสื้อใส่เสื้อ
ใช่ครับรอติดตามแล้วกันครับ
ในความใน
ครับ
part ดราม่ามันจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่ามันเจ็ดปีผ่านไป
อืม part ดราม่านี่ค่อนข้างจะเขาเรียกว่าจะเป็นดราม่าแบบที่ตัวละครจะมีเขาเรียกว่ามีวุฒิภาวะมากขึ้นครับผมการ
ดราม่าแบบผู้ใหญ่
ใช่จะมีแบบมีโลมี
อ่า
logic ที่อาจจะต่างจากเดิมมันต้องรอติดตามดูว่าไอ้ปมดราม่าที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้างครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยครับผม
นะครับ
อ่ะ
ยืน
อ่ะยืนหน่อยถ่ายรูปหน่อยลูก
ยืน insert แล้วกันลูก
โทษนะครับผม
ขอขอเลย
อ๋อได้ครับ
โอ้ยโทษครับผมว่า
ยืนใกล้กันหน่อยลูก ใกล้ๆกันเลย มองกล้องป่าเขาก่อน
อ่ะทีละฝั่งเธอแถบฝั่งนู้นให้เสร็จ
เอากล้องนี้ก่อนลูก มองให้จบเลย
คนเดียวเลยเนอะ
ทีเดียวเออ จะได้ไม่ออกจะได้ไม่งองแงจะได้ไม่งองแง
เราเราหันไหมครับผม
โอเคไหม เราใช้ไม่ได้เราใช้ไม่ได้ ให้แกให้แก จบโอเค
ได้ใช่ไหมครับ